ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลสพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย นำทาง
นัดเปิดเพลงนะนัด เปิดเพลงอ่ะ ฟังทั้งขางมึงดู ทั้งขางฟังทั้งขางมึงอ่ะ
หอบใจโซโซ
เปิดแค่ลบสิ
มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
นี่ฟังด้านข้างนะครับด้านข้าง
นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วย อำเภอภาชี
นี่เราฟังจากด้านข้างนะครับ
ลูก
ขนาดด้านข้างนี่ไม่ได้ต่างกับด้านหน้าเลยนะครับ ด้านข้างชัดเจนมากครับ
แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ชัดเจนมากครับระบบใหม่ชอช้างครับ
ต่องานเต็มที่
โอ้ต้องขอบคุณอาจารย์ช้างมากๆเลยนะครับเนี่ย
อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็ร่ำ
ผมไม่ได้เปิดดังนะเปิดนิดเดียวเองนะครับ
เจดีย์
เปิดนิดเดียวเองนะครับ
สูงรวมใจภาชี
เปิดนิดเดียวเอง
เป็นบุญที่ลูกได้มา
แรงมากครับ
นะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้น
เดี๋ยวพาไปฟังด้านหลังนะ
เอกพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ปากใจโซโซให้วัดตะโกแค่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ท ทาง
สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เตรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภาสัมปโต นรุตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุ
โอ้
สาธุ
ระบบใหม่ชอช้างนี่ผมบอกว่าสุดยอดเลยนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ช้างมากครับแบบมันได้แบบ มันเต็มที่กว่าเดิมนะครับ มันครอบคลุมทุกพื้นที่เลยนะครับ ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังเลยชัดเจนครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ ที่มนต์เหรียญจ้าจนที่คอสวมเหรียญพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย นำทาง
โอ้ต้องบอกว่าขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับต้องบอกว่า ขอบคุณระบบเสียงใหม่ของช้าง Audio System นะครับอาจารย์ช้างนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้โทรมาบอกนะครับว่ากราฟิกที่ทำไว้ที่รถช้างขาวนะครับสวยงามมากนะครับ แกบอกว่ากราฟิกสวยมากนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับ แกบอกว่าเสียงดีมากเลยนะครับพอวันนี้ตอนเช้าผมลองมาเปิดดูนะครับ เสียงมันจะควบคุมแล้วก็ชัดเจนกว่าเดิมนะครับควบคุมทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับด้านหน้านี่150 เมตรนี่ชัดเจนเลยครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังครับชัดเจนนะครับควบคุมทุกพื้นที่แล้วทีนี้เราเพิ่มเสียงกลางเป็น24ดอกนะครับ เพิ่มเสียงกลางเป็น24ดอกนี่ ความชัดเจน ของเสียงนะครับมันจะชัดเจนกว่าเดิมนะครับ ทีนี้แหลมนะครับเพิ่มเป็น18ดอก36 driver นะครับ แหลมนี่เหลือๆเลยครับ เสียงแหลมนี่แสบมากครับ เหลือๆครับ เสียงแหลม เสียงกลางเหลือๆครับ เสียงเบสนี่ไม่ต้องถามครับ เสียงเบสนี่เสียงเบสของเรา มันแน่นอยู่แล้วนะครับ มันแน่นอยู่แล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับเมื่อนี้ก็ลองระบบครับลองระบบ มือแรกงานมหกรรมอำเภอโนนสะอาดนะครับ งานมหกรรมข้าง ธนาคารธกสครับเริ่มแต่6 โมงแลงครับ งานมหกรรมรถแห่ครับมือแรกพ้อกันครับ รถแห่ท็อปมิวสิกอุดรธานีครับระบบเสียงช้างออดิโอซิสเต็มครับแล้วก็รถแห่ทีมมิวสิกขอนแก่นครับ ระบบเสียงชอช้างเหมือนกันนะครับทีมมิวสิก แล้วก็ปะทะกับคอนเสิร์ต BKK นะครับ ครับมือแรกมีหอดรถแห่นะครับ มีหอดรถแห่มีคอนเสิร์ตวาไรตี้นำนะครับ มือแรกนะครับสำหรับผู้ที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้อยู่ใกล้เคียงนะครับก็ มือแรกมาม่วนนำกันนะครับนอกขางธกสอำเภอโนนสะอาดจัดงานแน่นอนครับยืนยันการจัดงานแน่นอนครับ วันนี้ท้องฟ้าเปิดครับ บ่น่ามีปัญหาอีหยังนะครับ ครับก็ขอบคุณอาจารย์สร้างหลายๆนะครับ ขอบคุณ ผมได้ฟังเสียงรถที่จูนมาใหม่นี่ผมบอกเลยว่าผมรู้สึกเลยว่าอาจารย์เราเป็นคนที่ ใส่ใจในรายละเอียดในการทำงานนะครับ เราเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดในการทำงานมาก แล้วเราบ่เคยกักครับ ผมบอกเลยบ่เคยกักเราให้หมดครับ ผมบอกเลย เสียงที่ผมได้ยินเนี่ย บ่ได้ต่างกับเสียงของรถเพิ่นเลยครับ มันคือกันครับ ทุกอย่างเฮ็ดคือกันครับ แต่ละคันที่เฮ็ดอยู่ชอช้างนะครับเพิ่นเฮ็ดให้คือกันหมดเลย นะครับ ผมบอกเลยครับว่าชอช้างบ่เคยกัก บ่เคยแพงวิชาครับบ่เคยกักให้มีเท่าใดให้เบิดครับนี่คือคนจริงใจต่อกันครับ นี่คือคนที่มีความฮักจริงใจต่อกันครับ ผมขอบคุณหลายๆขอบคุณอาจารย์สร้างขอบคุณแม่นิดครับ ผมได้ยินเสียงระบบใหม่แล้วนี่โอ้ผมพอใจหลายครับพอใจหลาย นะครับสำหรับผู้ใดคันอยากเฮ็ดระบบเสียงอยากเฮ็ดรถแห่นะครับ ผมบอกเลยครับ ค่ายชอช้างบ่มีผิดหวังแน่นอนครับ เฮ็ดให้สุดครับบ่มีผิดหวังแน่นอน ตารางงานมาแน่นอนครับของผมนี่150งานแล้วนะครับ เนี่ย ระบบใหม่นี่ต้องยอมรับเลยครับว่า โอ้เสียงกลางเขานี่ได้เลยครับ เสียงกลางเสียงกลางเสียงเบสเสียงแหลมทุกอย่างได้ครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คระบบอีกนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมื้อแลงเจอกันนะครับอำเภอโนนสะอาดนะครับมื้อแลงเจอกัน เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไงทีมงานเดี๋ยวมาซ้อมดนตรีนะครับทีมงานกำลังเดินทางมาเล่นสดนะครับ มาซ้อม มา sound check เบิ่งนะครับ โอเคครับผมสำหรับตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะครับ สวัสดีครับ